ทำงานต่างประเทศนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง บ่นอะไรคนเดียวพึมพำพึมพำ เอ้า ก็วันนี้เป็นวันหยุดเทศกาล ที่ทำงานเขาก็ยังจ่ายเงินมึงนะเว้ย ฮะ จริงดิ ก็เออดิ ตำแหน่งที่กูทำเนี่ย คือตำแหน่งพนักงานประจำ ถ้าวันไหนมีวันหยุดเทศกาลแล้วร้านต้องปิดเนี่ย เขาจะจ่ายเงินมึงตามค่าแรงปกติที่มึงได้ในแต่ละวันเลยนะเว้ย ถ้าร้านไหนเนี่ยเขายังเปิด แล้วเขาบังคับให้มึงไปทำงาน เขาจ่ายเรทคูณ 2 นะ บางที่จ่ายเรทคูณ 3 นู่น ตัวอย่างถ้าวันหนึ่งมึงทำงานได้ 5,000 บาท วันนั้นมึงได้ไปเลย 10,000 บาท บางที่เขาจ่ายเงินมึง 15,000 นะเว้ย ไม่อยากทำหรอ คือมันโคตรดีเลย และนี่ก็คือเหตุผลนะครับ ว่าทำไมคนที่อยู่ต่างประเทศ ถึงจะทำงานหาเงินและเสียภาษีเยอะ บางที่เสียภาษีในแต่ละอาทิตย์เนี่ย 30-40% เลย แต่คนเขาก็ยังแฮปปี้ที่จะจ่าย เพราะว่าสวัสดิการที่เขาได้คืนมา และสิ่งที่เขาได้กลับมาจากประเทศนั้นน่ะ มันสมเหตุสมผลกันนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ผมอยากให้มันไปใช้ที่ประเทศไทยมากๆ เพราะคนไทยทุกคนก็เสียภาษีให้กับประเทศเหมือนกัน เขาควรจะได้รับสวัสดิการแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม